ทำการสุ่ม สวัสดีด้วยนะครับ มาสุ่มกาชาครับวันนี้ลองเกมใหม่ซึ่งเปิดมาได้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ น่าจะ จะมาสุ่มแพ็คเวโดล่าเสียงเกมจะหายไหมนะ มา อืม ขอเริ่มจากตั๋วก่อนแล้วกัน อิช เสียงเกมหายอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ช่างมาแล้วกัน สุ่มๆไปก่อน โอเค ออกสักตัวมันนะ เออสกิปเลยจ้า ฟังเสียงนี้ก่อนแล้วกัน แจ็ค อ้าวมาเฉยรีมูรุมืด <laughs> ไป ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะ โอ้ เดี๋ยวสักครู่ โอเคต่อกันเลย อืม ขอดีอ้อ อะไรกันครับเนี่ย ทอง ม่วง <laughs> ไม่มาหรอก เอา ยังไม่มี ไป ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วเวโดล่า โอ้โห เอ้ย ตัวมืด โอ เค อย่าไปซีเรียสกับการ์ดที่เขาแจกให้ฟรีมากครับ ยังมีเพชรอยู่ แต่ก็อยากใช้เพชรให้มันน้อยที่สุดอะเผื่อสุ่มแพ็คหน้า จะได้สุ่มไหมนะ ไหมออกครับผมทั้งหมดสิบใบ มา มาเริ่มกันเลย ด้วยเพชรของเรา โอ้โห เรทการออกน่าจะยากอยู่นะ เราต้องเชื่อในดวงของเราครับผม ไป สิบโล โอเค ว่าไง เออ ฟ้าไม่แดงอ่ะ เป็นตอนช่วงบ่าย อาจจะได้ของดีก็ได้ สคิปไป โป้ง ม่วงหน่อย ม่วงหน่อย ม่วงเธอ เออ ไม่ม่วงแบบนี้ก็ข้ามเลย เวลโดล่า จงออกมา อิส ช่วงบ่ายอีกมา เร็วๆ จอแดงหน่อย ไม่แดง โอ้โห รหัสนี้จะเกลือไม่ได้ ตรงมา ม่วง สีม่วง สีม่วง โอ้โห ไม่ม่วง สงสัยไม่ง่ายขนาดนั้น เอา เอาเวโรล่ามาครับ เอาร่างมังกร ไม่ใช่ร่างคุณ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ผมต้องการร่างคน ต้องมาแล้ว จึง โห มาแล้วเหรอพี่ เอามาแล้วพี่ เดี๋ยวขออภัยนะ เสียงเกมไม่มี น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง ดูไปก่อนครับ โลสโตระดับห้าดาวมาแล้วครับ เป็นเวโดล่าหรือไม่ จะมาดูกัน อิช เออ ขาว รัวๆอยู่ตอนนี้ มับ ฟับ ถึงยัง ถึงยัง ยังครับ ยังไม่ถึงครับ รอก่อน รอก่อน มาแล้ว มาแล้ว ทาดาไอ ลามิลิส <laughs> ไม่ใช่เวโรล่า เฮ้ย โอ้ วัดเลย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ได้ลามิลิสแต่ไม่ได้เวโรล่าโอ้ my god ได้ protection อีกหนึ่งตัว ทำทีมแสงวะนี่ ผมจะทำทีมมืด ผมจะทำทีมแสง ทีมมืดจะได้เป็นทีมแสงโอ้ สรุปไม่แตกนะ ต้องมาแล้ว อืสม่วงม่วง come on อ่ะฮะทำไมมันช่างจุขนาดนี้ เวโรล่าจ๋า มาเธอ นี่ช่วงบ่ายมันต้องมาแล้วของดีๆแดงหน่อยแดงหน่อย โอ้ไฟเชี่ย ขอม่วง ม่วง ต้องม่วงต้องม่วงเชื่อ ได้ตัวอะไรบ้างแล้ววะพี่กาชานี่เออเพิ่งได้ตัวห้าดาวเมื่อกี้อะครับ เออไอ้ลามิลิสธาตุแสงอะ protection ยังไม่มาเวโรล่า เพชรจะหมดแล้ว มันจบแล้ว มาโถ ออกยากจริงๆว่ะ ไม่มีแบบทองแปลงเป็นม่วงเลยเหรอ โอ้ ข้ามเลยแล้วกัน อีกเจ็ดโอ้เหลือเจ็ดร้อยเพชรได้อีกสองครั้ง เอาแล้วไง มันต้องมาแล้วดีนี้ อุตส่าห์มีตัวธาตุมืดแบบ โอ้ ไม่มาจริงดิ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย my god ไม่มา <laughs> สุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว สุ่มเดียโบต่อแล้วกันที่ <laughs> อย่าเพิ่งรีบครับ อย่าเพิ่งรีบ ไปสุ่มแพ็คอื่นก่อน เย้ยใจหัวใจไปอยู่ที่ตาตุ่ม เราต้องสุ่มตัวนี้ให้เกลือ เผื่อตู้นั้นจะได้ตู้ดี แต่ถ้าเกิดตู้นี้ดวงดีมาตู้นั้นเรียบร้อย โอเค อ่าตู้นี้ผมไม่ซีเรียสครับผม แต่อีกตู้หนึ่งอันที่ ลามิลิสมาตัวเดียว อะไรครับเนี่ยนึกว่าเวโรล่าจะมาโอ้ มา จี เอ็ม ตะโกนดังๆบันได ต้องมาแล้ว มาแล้วเอ้ย เอ้ย โอ้โหช่วงบ่าย ว่าไงให้ลุ้นไหมอึด แดงหน่อยเออไม่แดงอะไรครับเนี่ย อย่างน้อยก็ให้ม่วงเถอะม่วงอย่างน้อยก็ม่วงหน่อย มับ ม่วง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 ขอร้อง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 ล่ะเวโรล่านายต้องออกให้ผม ตะโกนบันไดดังๆแล้วเมื่อกี้อ่ะต้องมาแล้ว มาดูกัน เราจะได้หรือไม่ ยังไม่มา ตื่นเต้นแต่ มันสุดท้ายแล้วอะไรกาอาอาเวเดอร์ลาสตอมไลดากอน มาเฉยมาเฉยแต่ว่าหินอัพจะหมด <laughs> โอ้ อัพไม่พอแน่เลย เฮ้ยน่าจะได้อยู่ เป็น skill buff ตอนนี้ยังต้องศึกษาก่อน อัพไปก่อน โอเค สำหรับ ไอ ดี ก็ได้ตอนเพชรสุดท้ายครับ ทำมาผมเสียววับเลยครับกลัวไม่ได้สุดท้ายก็มา เออ ขอบใจ เพชรเหลือร้อย <laughs> สงสัยต้องฟาร์มเพชรเยอะๆเพื่อรอเปิดแพ็คหน้าเผื่อมิลิม มิลิมธาตุมืดเข้า ประมาณสัปดาห์หน้า เฟลโดล่า ควีนลามิลิส ทีมธาตุมืดสงสัยต้องหาของ หินหมดจนได้ เพลงอะไรดีนะมีเพลงอะไรดี สุ่มเวโรล่าไปแล้ว มีอยู่ประมาณเอ่อสองพันเก้าเพชร สุ่มเหลือพันเจ็ดเพชรได้เวโรล่า <laughs> มาไอดีนี้โอ้โหเพชรจนเกือบหมดได้ เดี๋ยวอัพบ้านอืม อัพอะไรดีนะ อัพอัพไปเลย You have no item อะไรวะ อัพไปชิวๆปลดล็อกสองช่างแล้ว สองชั่วโมงไม่เป็นไร ไม่ถึงพรุ่งนี้หรอก อืม คาบอาวุธให้เวโดล่าก่อนแล้วกัน ฟูลทีมมืด เดลามิลิสก็ถือว่าดีอยู่ครับผม protection เพราะว่ามีราชากาเชลซะด้วย น่าจะเล่นคู่กันได้ จะถือว่าจำขาดของ โอ้ เฮ้ย มีอะไรผิดพลาด ก็เปลี่ยนแล้วนะ ชื่อ stream เลย เออว่ะ เออว่าอยู่ เมื่อกี้แม่งไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ว่ะ เปลี่ยนแล้วนะทำไมกลับไปเหมือนเดิมวะ ก็ว่าอยู่ รีบเปลี่ยนด่วน ตัวเลือกเปลี่ยนเฮ้ย มับ ก็ลบแท็ก ใช้เป็นชื่อเกม Slime isekai memories โถ่เอ้ยเกิดข้อผิดพลาดซะได้ ลืมไป คิดว่าเปลี่ยนแล้วนะ <laughs> อุตส่าห์เปลี่ยนแล้วนะทำไมกลับเป็นเหมือนเดิมโอ้ไม่เข้าใจ ทำไมกัน มันจะเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมไหมเนี่ย เออ Slime isekai memories เกมที่ stream รอบที่แล้วเฉย คนละเกม <laughs> หาเอ้ย ว่าอยู่ ขอเช็คก่อน มันจะเปลี่ยนรูปกลับไปเป็นอันนั้นไหมนะ เออ เปลี่ยนจนได้ วู้ ทำมาซะหลงซะลืม ไป ไปต่อกัน ไอเวโรล่าใช้หมัดก็ต้องเป็นถุงมือ แต่ว่าโอ้โห ยังคราฟถุงมือพวกนี้ไม่ได้ งั้นใช้สองดาวไปก่อนแล้วกัน เปิดเพลง เปิดเพลง เปิดเพลงอ่ะ เพลงมีไม่เยอะครับผม โอเคครับผม ยังคราฟได้แค่สองดาว ยังไม่ได้ไปฟาร์ม เดี๋ยวจะลองทดสอบเวโดล่า โอเค ไปอัพอาวุธกันเถอะ เวโดล่าเทมเพส อัพอัพไป สามดาวอย่าเพิ่งอัพแล้วกัน เพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์ในอาวุธ ใช้ใช้ไปก่อนครับผมถือว่าเช่าไปก่อน เดี๋ยวนะ แพ็คสุดท้ายกว่าจะได้ รหัสรอง รหัสหลักนี้ออกง่ายจัด แต่ว่ารหัสหลักนี้ไม่ทีมมืดเอ่อไม่มีเอ่อเดียโบ แต่ว่ามีลีชิออนกับ เอ่อบาริต้าเด้อ อ่า แต่ไอดีรองนี่แบบ มีทั้งเดียโบทั้งบาริต้า แล้วก็สุ่มได้เวโรล่าอีก โอ้โห ถือว่าแบบไอดีรองจะเป็นไอดีหลักอะ <laughs> ถึงจะสุ่มยากก็เถอะ มา ไม่ค่อยมีเพลงเลย ไม่ค่อยซะที่ไหน เฮ้ย คนละเพลงละ คนละเพลงละ อ่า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  ร้อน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  ดูวิธียังไม่ได้โคตรโคตรไม่พร้อม <laughs> มันเลื่อนหาเพลงอะไรกันครับเนี่ย เออ ต้องฟาร์มอีกเยอะ โอเค skill ก็อัพแล้ว ใส่อาวุธแล้ว ไปจัดทีมได้ไหมวะเนาะ